วัสดีค่ะ ตามติดชีวิตรีวิวbyยิ้วนะจ๊ะ วันนี้ยิ้วจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่เรียกว่าฮิตกันมาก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 วันนี้ยิ้วจะมาพูดถึงกระเป๋ายี่ห้อนี้คือยี่ห้อ Goyard นี่จ้ะใบนี้เลย นี่อ่ะตัวนี้เนี่ยใบเนี้ยชื่อรุ่นมินิอันจูหรืออันจอเนี่ยประมาณนี้แหละนะคะ นี่มินิอันจูอันจอ มินิอันจูหรืออันจอ ยูจำไม่ได้ว่าอันเขาเรียกอันจูหรืออันจอไม่รู้ เป็นของ Goyard นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์มินิ มาบอกเรื่อง dimension ของมันก่อนนะจ๊ะ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ 20 เซนนะคะ ความสูงของมันก็อยู่ 20 เซน ด้านข้างโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะคะ น้ำหนักของมันเนี่ยคือจุดเด่นของกระเป๋ายี่ห้อนี้เลย เพราะว่าน้ำหนักมันเบามาก ใบนี้อยู่ที่ 2.6 ขีดเท่านั้นเอง คือ 0.26 กิโล แค่นั้นเอง เบามากๆ ดังนั้นก็จะเห็นสาวๆหิ้วใบนี้กันเยอะมาก ใบนี้เนี่ยสีของมันคือสี black and tan เพราะว่ามันเป็นสีดำแล้วก็มีหูกระเป๋าเป็นสีแทนนะคะ จริงๆยี่ห้อนี้มันมีหลากหลายสีมาก สีของกระเป๋ายี่ห้อนี้คือสวยทุกใบ นี่ แล้วความพิเศษของใบนี้คืออะไรรู้ไหม กระเป๋าใบนี้คือสามารถที่จะนี่ ใช้ได้สองด้านค่ะ นี่ คุณสามารถกลับด้านออกมาได้ แล้วใช้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วกระเป๋า Goyard เนี่ยก็จะมีเกือบทุกใบ เรียกว่าจะมีนี่ กระเป๋าแถมมาจ้า ใบเล็กๆ นี่หนึ่งใบนะคะ อันนี้สามารถถอดได้ เห็นไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวจะถอดให้ดู ปึ้ง นี่ถอดได้ ถ้าเกิดสมมติคุณเปลี่ยนกระเป๋าเนี่ย แล้วคุณยังไม่ได้เอาสัมภาระหรือของข้างในนี้ออกเนี่ย สามารถที่จะไปใส่กระเป๋าใบอื่นได้เลย ไม่ต้องมานั่งเอาเปลี่ยนใบ ก็คือใส่ไปเลยนะคะ นี่ แล้วด้านหลังของใบนี้เนี่ย จริงๆ อันนี้เป็นแบบ mini purse ได้เลยนะ สามารถใส่แบงค์ได้ด้านหลัง หรือใส่การ์ดได้ อย่างเช่น เดี๋ยวจะใส่เงินให้ดู ยิวใช้บ่อยมาก คือจะแบบเสียบเงินลงไป เศษแบงค์นิดหน่อยลงไป คือมันหยิบง่าย เนี่ย แล้วก็เนี่ย กระดุมแป๊ก ยิวก็จะใส่ลิปสติกลงไป ลิปสติกเนาะ ลิปสติก สองสี สีแดง สีชมพู แล้วก็ของใช้อันนี้ที่แบบพวกกรรไกรตัดเล็บมีดเมิดนิดหน่อย ที่เรียกว่าemergency หรือของที่มันแบบบังเอิญต้องใช้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน มีมือเท่านี้ กระเป๋าใบนี้นะคะ สามารถที่จะสะพายไหล่ได้ เดี๋ยวจะเสียบเข้าไปให้ดู สะพายก็ประมาณนี้ ลุคของมันก็จะประมาณนี้ นี่ หรือจะคล้องแขนก็ได้ค่ะ ได้เช่นกัน เห็นไหม ก็จะคล้องแขนได้เหมือนกัน น้ำหนักเบา นี่ นะ คือมันดีแหละ มันดีเลย น้ำหนักมันเบามาก มันเลยเห็นว่ากระเป๋าใบนี้ ถ้าแบบไปเดิน หลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นในห้างจะเป็นกระเป๋าที่ท็อปฮิตมากสำหรับผู้หญิง คุณผู้หญิงซื้อกันเยอะมาก ใบนี้เนี่ยถ้าแบบไปพรีออเดอร์กันมาก็น่าจะประมาณราคา 80,000 กว่าบาท แล้วแต่ถ้าใครแบบอย่างบางคนไปซื้อที่เกาหลีก็จะได้ถูกกว่านี้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบอาจจะเป็นเพราะค่าเงินหรือเปล่า แล้วก็ได้ tax free กันด้วย แต่อันนี้ยูพรีออเดอร์มา จะบอกร้านก็ได้ไปร้านที่ยูพรีออเดอร์มาคือร้าน Korean Day ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะลองใส่ชื่อไปให้นะคะ แล้วก็ไป search ดูกันว่า Korean Day เนี่ย ไป search ได้ทั้งแอปฟ้าแอปสารพัดแอปเนาะลองดู นี่ ใบนี้คือเป็นไอเทมที่แนะนำเลย มันจุด้วยอ่ะเริ่มใส่ของก่อนแล้วกันนะ นี่จริงๆอ่ะนี่อันนี้คือใบที่ยูไปแกะออกมาจากกระเป๋าใบอื่นที่ยูมีเห็นไหมคือยูขี้เกียจย้ายของไงยูก็ใส่มันไปเลยเว้ยยูก็แกะออกมาจากใบนู้นมาแล้วก็ใส่ลงมา ใส่ไปแล้วนะหนึ่ง อันนี้กระเป๋าใส่เงินสอง กระเป๋าใส่การ์ดสาม มีการแบบโชว์ให้ดู แล้วก็ใส่ได้หลายอย่างมากอะโทรศัพท์ power bank โทรศัพท์ยุพก2เครื่องนะจ๊ะ แว่นกันแดด เนี่ย คือเนี่ย แล้วมันยังแบบ มันจริงๆมันจุได้อีกหลายอย่างเลยนะ เห็นปะ มันเป็นกระเป๋าที่สาวๆควรจะมีนะคะ ถ้าใครชอบน้ำหนักเบาจุของเยอะสะพายได้ถือได้ นี่ค่ะมินิอันจอ